ทุกคนรู้ไหมครับว่าสวัสดิการอะไรที่ช่วยพนักงานวางแผนเกษียณได้อย่างยั่งยืน นั่นก็คือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือว่า PVD นั่นเองครับ ซึ่ง PVD นะครับก็คือกองทุนที่นายจ้างและลูกจ้างร่วมกันจัดตั้งขึ้นด้วยความสมัครใจ และมีมืออาชีพอย่างบลจนำเงินไปลงทุนตามที่สมาชิกกองทุนได้เลือกไว้ พอได้ผลตอบแทนก็นำมาเฉลี่ยให้กับสมาชิกทุกคนตามสัดส่วนครับเพื่อให้ลูกจ้างได้มีเงินออมไว้ใช้จ่าย ยามเกษียณอายุ ออกจากงานหรือเสียชีวิตแถมยังนำไปลดหย่อนภาษีได้อีกด้วยครับ หากบริษัทไหนนะครับต้องการที่จะมีสวัสดิการดีๆแบบนี้ให้กับพนักงาน ก็ต้องเลือกบลจที่มีความเป็นมืออาชีพ และเชี่ยวชาญ เพื่อที่จะมั่นใจว่าเงินของพนักงานจะได้รับการดูแลอย่างดี และมีโอกาสสร้างผลตอบแทนอย่างเช่นที่บลจ ยู โอ บี ครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับบลจ ยู โอ บี ได้เดินหน้าพัฒนานำเอาปัจจัย อี เอส จี เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการลงทุน ล่าสุดได้มีการจัดตั้งกองทุน ยู ที เอส อี คิว ไทย อี เอส จี ที่มีความโดดเด่นในด้าน อี เอส จี แล้วก็มีการประสานกลยุทธ์นะครับ อี เอส จี Integration ในการคัดเลือกหุ้นเพื่อให้มั่นใจได้ว่าจะลงทุนในหลักทรัพย์ที่มี อี เอส จี Performance ที่ดีควบคู่ไปกับการคัดเลือกบริษัทที่มีปัจจัยพื้นฐานที่ดี สามารถสร้างกระแสเงินสดสม่ำเสมอ ธุรกิจมีโอกาสเติบโต เพื่อสร้างผลตอบแทนที่มั่นคงในระยะยาวครับและบลจ ยู โอ บี นะครับก็ยังได้นำกลยุทธ์การลงทุนอย่างยั่งยืนไปปรับใช้กับการบริหารกองทุน PVD ด้วยครับทำให้ในปีนี้ยังคงได้รับความไว้วางใจในการต่อสัญญาจากกลุ่มลูกค้าเดิม และได้รับการแต่งตั้งจาก PVD ของพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และพนักงานธนาคารออมสินอีกด้วย ยังการันตีนะครับความสามารถและความเชี่ยวชาญของบลจ ยู โอ บี ด้าน อี เอส จี ด้วยรางวัลมากมาย ทั้งจากในประเทศและต่างประเทศครับนอกจากนั้นบลจ ยู โอ บี ยังมีการพัฒนาระบบทะเบียนสมาชิกเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงรูปแบบและโครงสร้างของกองทุน รวมถึงกฎเกณฑ์ของผู้กำกับดูแลได้อย่างรวดเร็วและสอดคล้องครับ อีกทั้งยังได้มีการมุ่งเน้นนะครับการส่งเสริมให้เกิดความรู้และเทคนิคด้านการลงทุน ที่ยั่งยืนแก่สมาชิก ผ่านการประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆ เช่นบทวิเคราะห์หรือพอดแคสต์อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เป็นไปตามวิสัยทัศน์และความตั้งใจของกลุ่ม ยู โอ บี ฟังมาขนาดนี้แล้วนะครับก็มั่นใจได้เลยครับว่าถ้าพูดถึงกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือ PVD ต้องที่บลจ ยู โอ บี เท่านั้นครับบริษัทไหนที่สนใจอยากจะให้บลจ ยู โอ บี ดูแล PVD นะครับสามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยู โอ บี เอ เอ็ม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรืออ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ